เอาพี่น้องเอามาครับมื้อนี้ อู้ยเมนูหลายอย่างนะครับพี่น้องโอ้ บัดไอ้ก้อยบักม่วงพี่น้องก้อยบักม่วงฟังทางนี้ก็จะเป็นจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดบนจิ้งหรีดไหมล่ะจีรอจีรอพี่น้อง
บ่แม่น
จีรอตัวเขาเอิ้น
แมงสะดิ้ง
แมงสะดิ้งอ๋อภาษาไทยเอิ้นแมงสะดิ้งพี่น้องโอ้ยจำอะไรกันนะครับ ถัดมาก็เป็นไข่ครับไข่อะไรนะ
ไข่เขา
ไข่เข่าไข่เข่าพี่น้องหรือว่าไข่อ่างห้างบ้านเฮานี่แหละไข่ยามานี่ก็เป็นอย่างนี้ ลิงครับลิง ลิงเขียววังมาครับพี่น้องมา
แม่ก็เหมือนกันแม่เป็นลิง
กินข้าวคู่ตัวครับแซ่บๆนะครับวันนี้โอ้ยหลายอย่างพี่น้องมาครับมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC ใหญ่พีสู้ขู่สุคนครับวันนี้พบกับช่องครัวคุณตั๋วคือเก่าพี่น้องมาแล้วครับ โอ้ยพี่น้องมาสิพากินนี่พี่น้องโอ้ยกิโลเพราะบ้านด้านบ้านทั้งผมเรื่องกิโลพี่น้อง แถวนี้เรียกแมงสะดิ้ง นี่นะครับขัวมาอย่างดีพี่น้องใส่ครับนี่ครับพี่น้อง บักม่วงครับก้อยบักม่วงเฮิมนะครับแล้วก็มีแบบนี้ครับ อันนี้คือไข่เขาเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาเอิ้นไข่อ่างหั่งนะครับ อุ้ยซื้อมาไปตลาดนะครับไปย่างมานะ มื้อนี้บ่มีผักเด้อพี่น้องเด้อแต่มีของหวานมากครับ บัวลอยครับ บัวลอยหรือว่าครองแครงอาจจะเป็นครองแครงมากกว่าพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเด้อมีทั้งผ้าขาวผ้าหวานนะพี่น้องมาเต็มที่ครับกับคู่ตัวครับกินข้าวแล้วกันคำแรก แหกมานพี่น้อง อุ้ยสะดิ่ง ดิ่งลงๆน้ำเนี่ยนะ ไข่เขาพี่น้อง จิ้มซอสจังไหม ซอสโซจูพี่น้อง ตัวใส่นี่เนาะ ก้อยม่วงแซ่บๆพี่น้อง แซ่บ นัวแห้งเดียว ผู้ใดพัฒนาสอนกับมือหนุ่มเลยพี่น้องนะ หนุ่มปั๊บเลยอยากกินยังไง เอาตะกล้องเอาวะ ตะกล้องกินน้ำลายน้ำพี่น้อง เอา กินตะกล้องกินน้ำมีบาปพี่น้อง แล้วกล้องมันอิ่มมะเขือมาขึ้น มะเขือมดขึ้นเนี่ย อะไร ไข่ละ ฮะมะม่วงอ๋อลูกสาวมันนี่บ่เขาน้ำครับคุณกินอิ่มแล้ว อ่ะ อร่อยไหม พี่น้อง บรรยากาศ ยามแลงเด้อพี่น้องเด้อสิว่าแลงกับบ่แลงน้ำคำแล้วเมินเอาไม่ใช่ <coughs> ทุ่มนึงนะครับ พูดละพี่น้อง มันกำลังสิมา พี่น้อง <coughs> มันเหิม บักกุ้งเหิมจนหวานพี่น้อง
มะม่วง
หมกม่วง อะไรวะ <coughs> เห็นบักหุ่งไปบักม่วงบักม่วงบักหุ่งพี่น้อง ตาไล่ กอก <coughs> คะแนนสอบเล็กน้อยมัดมือมาเลยครับ อู้ ทั้งตรวจข้อสอบเด้อ ทั้งกอกโอ้คักจัง ตาไล่เนี่ย อะไรแกงง่วงยังไงพี่น้อง ปลาร้านุ่งเนาะ บอกเอากันเลยนะครับ ไข่เข่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังจะพาไปเก็บพี่น้อง เห็นหม่องมันแล้ว ขั่วจิหรีดพี่น้อง กี่โล มันสิน้อยกว่าจิหรีด ขั่วใส่ใบเตยได้พี่น้องนะ ใบเตยกับอัน <coughs> ใบผักกัน ใบหูด ใส่ตะไคร้ไปสักหน่อยนะครับ แซ่บยัง ไข่นี่พี่น้อง <coughs> ไข่ดีดี กัดเข้าคำเลยไข่ครับ กิโลไข่เด้ มันไข่เนี่ย ไข่กิโล อร่อยไหม เอาอีกไหม <coughs> ตากล้องกินบ่ไข่ มันอิ่มแล้วครับ ผมเนาะ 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 บักม่วงเฮิมเด้อพี่น้องนะ แก้วขมิ้นบ่ฮะ <coughs> แม่นบ่ แก้วขมิ้นพี่น้อง น่ามากครับ อีกหนึ่งเมนู กินกับแจ่วบองอะแซ่บแล้วพี่น้องนะ โอ้ย ครับ <coughs> ไข่พี่น้องไข่ มันมีตัวเลยพี่น้อง <coughs> ก็เป็นไข่เขาครับ อีกแบบนึงที่มีตัว คุยแล้วนะพี่น้องนะ หวานดี โปรตีนสูงนะพี่น้อง โปรตีนสูงก็ <coughs> ปลาแซลมอน4เท่าครับ4 ถึง 6เท่า ผมเบิ่งในข่าว มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งไป ผัดกะเพราเบิ่ง เดี๋ยวบางสิลองมาผัดกะเพราเบิ่ง กะเพรากิริด มีโยแปลกๆ มุมกลับเลยนะ นี่พี่น้อง มาแต่แท้แล้วพี่น้องเด้อ ยอมแรงสาดไฟไปไต่อึงครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องกินผ้าหวานมาเนี่ย <coughs> โอ้ครับครับครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเนี่ย ของข้าวได้ทีแล้วของหวานพี่น้อง อุ้ยสดนะ มันบ่สุภาพพี่น้อง เราต้องว่างเนาะ ของหวาน ของแข็งกับของแข็ง ของแข็ง หอมในงา ตวงๆครับ สามคำเหมือนพี่น้อง 10 บาท <coughs> ของหวาน 10 บาท ของแข็ง อ่ะ พอดีพี่น้อง ครับ กับมื้อนี้ครับ เมนูง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ บ่มีผักหลายปานใดนะครับ เป็นเมนูแบบสร้างโปรตีนครับ นะครับ มีไข่กับ <coughs> เมนูคิดอยากครับ เมนูนี้ แล้วก็ก้อยม่วงพี่น้อง ใส่หัวหอมแดงหลายๆ นะครับ โอเคนะครับ มื้อนี้สำหรับครูตั๋วกับช่องครัวคุณตั๋วพี่น้อง กับขอฝากกำลังแรงใจไปให้พี่น้องสู่ขู่สู่คน สู้หัวสู้เฮียนคือเก่านะครับพี่น้องนะ เจอกับครูตั๋วนะครับ กับช่องครัวคุณตั๋วได้ใหม่นะครับ ครูตั๋วก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ มื้อนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ